ดูกันต่อในเรื่องของกระท่อมนะครับจากข้อมูลข่าวที่มีการนำเสนอในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่าภารกิจการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้ปฏิบัติการ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันวาระพืชกระท่อมและ No Drug No Dealer ซึ่งกำลังสั่นสะเทือนวงการยาเสพติดและสร้างปรากฏการณ์ที่สำคัญที่น่าจับตามองครับ ในอดีตข่าวเกี่ยวกับในอดีตข่าวเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดมักจำกัดอยู่แค่การไล่ล่าและการจับกุมแต่ปัจจุบันภาพที่ปรากฏคือการต่อสู้แบบบูรณาการที่ไม่ได้ใช้เพียงแค่กำลังเจ้าหน้าที่แต่ได้ดึงเอาพลังศรัทธาของชุมชนและผู้นำศาสนาเข้ามาเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนที่หลายฝ่ายมองว่าคือหัวใจสำคัญของการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนนะครับวันนี้เกิดแนวรบด้านนโยบายเมื่อรัฐได้เข้าถึงรากหญ้าการต่อสู้ในครั้งนี้เริ่มจากระดับนโยบายที่ชัดเจนจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสวต ในวาระหนึ่งร้อยยี่สิบวันพืชกระท่อมสู่การปฏิบัติเชิงรุกของฝ่ายปกครองในทุกอำเภอมีการระดมกำลังปล่อยแถวและไล่ล่าผู้ค้าอย่างจริงจังซึ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ภาพสะท้อนของชาวบ้านและสสในพื้นที่ยังชี้ให้เห็นถึงช่องทางที่น่ากังวล โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของผู้ค้ายาเสพติดที่เปลี่ยนกลยุทธ์มาใช้รูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนขึ้น รวมถึงคำถามจากประชาชนว่ามาตรการที่เข้มข้นนี้จะสามารถดำเนินการอย่างต่อเนื่องได้หรือไม่เมื่อรากฐานของปัญหาเรื่องของผลประโยชน์และอิทธิพลยังคงอย่างลึกเกิดแนวรบด้านชุมชนธรรมนูญหมู่บ้านในฐานะอาวุธสำคัญหัวใจของการปฏิบัติครั้งนี้คือการให้ชุมชนได้ลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเองมีการใช้ธรรมนูญหมู่บ้านและฮุกุมปากัดข้อตกลงร่วมกันเพื่อเป็นเครื่องมือทางสังคมในการประกาศสงครามกับพืชกระท่อมมีผู้นำชุมชนในหลายพื้นที่กล้าที่จะประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับชาวบ้านเพื่อโค่นทำลายต้นกระท่อมและปิดการค้าขายอย่างถาวรซึ่งสร้างปรากฏการณ์ชุมชนสีขาวให้เกิดขึ้นจริงในหลายพื้นที่แต่การต่อสู้ในระดับชุมชนก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปมีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านที่ยังกังวลว่าการทุ่มเทของพวกเขาอาจจะถูกบั่นทอนกำลังใจจากปัญหาเรื่องความไม่โปร่งใสหรือการที่เจ้าหน้าที่บางส่วนยังมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงอีกทั้งยังเกิดแนวรบด้านจิตใจการบำบัดด้วยพลังแห่งศรัทธาสิ่งที่โดดเด่นในรายงานข่าวก็คือการให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูจิตใจผู้เสพโดยเฉพาะเรือนจำและศูนย์มินิธัญรักษ์ที่มีการใช้หลักศาสนาเข้ามาเป็นแกนหลักในการบำบัดเป็นการมองผู้ติดยาไม่ใช่แค่ผู้กระทำผิดแต่เป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการเยียวยาด้วยความเข้าใจ ซึ่งเป็นมิติลึกซึ้งและแตกต่างจากการปราบปรามทั่วไป การบูรณาการระหว่างสบต.กรมราชทัณฑ์และคณะกรรมการอิสลามในพื้นที่ทำให้เกิดแดนแห่งโอกาสขึ้นในเรือนจำ ซึ่งหวังว่าให้ผู้ต้องขังสามารถที่จะกลับคืนสู่สังคมได้อย่างยั่งยืนในที่สุดค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดผู้ติดยาเสพติดว่ารัฐบาลเข้าใจดีถึงช่องว่างที่ผู้ติดยาอาจยังไม่พร้อมในการเข้ารับการบำบัดด้วยตนเอง ดังนั้นจึงกำหนดนโยบายให้ผู้ที่ต้องการเลิกยาเสพติดสามารถเข้ารับการบำบัดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะถือว่าบุคคลเหล่านี้นั้นมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองในเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาบูรณาการการทำงานในการบำบัดรักษาด้วยนะครับ นอกจากนี้ในระดับพื้นที่ผู้นำท้องถิ่นก็ควรช่วยกันผลักดันให้มีการนำผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัด ซึ่งถือเป็นตัวชี้วัดสำคัญของความสำเร็จในการทำงาน ด้านเลขาธิการสอบต.กล่าวว่าในส่วนของกระท่อม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลขณะนี้สบต.ได้สนับสนุนทุกกิจกรรมผ่านกลไก เก้า ดี ฮุกุมปากัตหรือธรรมนูญหมู่บ้าน เก้า ดี ร่วมกับกรมนภาคสี่ส่วนหน้าในการให้การสนับสนุนทุกมิติ อยากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่ารัฐบาลได้ความสำคัญอย่างจริงจังและจริงใจที่จะขับเคลื่อนร่วมกับภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมไปด้วยกันในการแก้ไขปัญหาพืชกระท่อมให้หมดสิ้นไปครับ